กว่า 63 ปีที่ซีคอนบริษัทผู้บุกเบิกธุรกิจรับสร้างบ้านในไทย ล่าสุดได้สร้างสรรค์กลยุทธ์การตลาดหยิบเสียงเพลงและดนตรีมาใช้เพื่อตอกย้ำ brand loyalty และสร้าง brand awareness แก่กลุ่มเป้าหมายใหม่ ด้วยการร่วมมือกับ บอย โกสิยพงษ์นักแต่งเพลง นักร้องและโปรดิวเซอร์ชื่อดังของไทย เลือกเพลง Live and Learn มาเรียบเรียงใหม่ในแนวดนตรี Drum and Bass ขับร้องโดย ปั่นไพบูลย์เกียรติ เขียวแก้ว และกลม The Voice บอกเล่าเส้นทางและเรื่องราวตลอด 63 ปี ในธุรกิจของซีคอนที่ไม่เคยหยุดพัฒนาศักยภาพและบริการ ด้วยการนำโจทย์มาหา solution ใหม่ๆ เพื่อเติมเต็มความต้องการของผู้บริโภค ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง จนได้รับการยอมรับเรื่องคุณภาพและบริการต่อเนื่องมาโดยตลอด
คือทางซีคอนนะครับเป็นลูกค้าที่ สำหรับในเรื่องเพลงเนี่ยเป็นลูกค้าที่ brief ตรงเข้าใจง่ายแล้วก็ ทำงานเร็วนะฮะสำหรับผมก็ประทับใจมากนะฮะแล้วก็ ทำเพลงแบบ ไม่ต้องการ hard sell ซึ่งผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ น่าประทับใจเพราะว่าการที่จะมีลูกค้าใจกว้างอ่ะก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในลูกค้าที่น่าประทับใจมากๆครับผม
ผมเองก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาส ร้องเพลงก็ถือว่าเป็นงานใหม่นะครับ แต่ว่าเราได้มีโอกาสทำงานกับคนที่เราเชื่อใจเขาได้คืออย่างน้อย คุณบอยนะครับที่ได้เอาเพลงนี้มาให้ผมร้องแล้วก็เชื่อว่าผมร้องได้นะครับ ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ถือว่าเป็นแนวใหม่ของพี่ดีกว่า ถ้าฟังแล้วจริงๆ คนจะฟังว่าพี่ร้องเพลงช้าๆ ซึ้งๆซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ครั้งนี้มันเป็นการร้องอีกอย่าง แล้วก็จังหวะเพลงก็จะบอกว่ามันไม่ใช่อย่างเก่าแล้วครับ
เพลงนี้จริงๆทางซีคอนนะครับเป็นคน
อ่า
เลือกมานะครับผมแล้วก็ ทางพี่กิ๊ดที่เป็นผู้กำกับอ่ะก็พี่กิ๊ดก็ แนะนำแนวทางว่าเป็น drum and bass นะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นแนวทางที่ผมนึกออกมาก่อนว่าเพลงนี้มันจะไปในทางนี้ได้แต่พอแกให้โจทย์มามันก็รู้สึกท้าทาย พอเราได้รับการเหมือนกับได้รับการท้าทายนี้ก็รีบทำเพราะอยากตื่นเต้นแล้วพอทำออกมาแล้วพี่ปั่นร้องแล้วโอ้โห เราก็รู้สึกดีใจที่ ในเพลงนี้มันมีรูปแบบนี้ออกมาแล้วก็ที่เราชอบด้วยครับผมระหว่างทาง คือ พอดีเวลาโดนบรีฟชัดๆเนี่ย มันจะไม่มีอะไรยากเลยครับมันจะแบบว่ามันจะลื่นไหลมากอันนี้ลื่นไหลแบบลื่นไหลจริงๆนะแล้วก็การเวลาส่งไป ให้ feedback เนี่ยก็ได้รับการตอบรับได้การตอบที่เร็วพอการตอบที่เร็วงั้นมันเหมือนกับ เราจะต้องตัดเสื้อหรือตัดอะไรเงี้ยมันก็จะได้ มันได้ชุดที่เร็วแล้วก็ดีอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกถึงความอยากจะโยกอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็พี่ปั่นก็จะถ่ายทอดไว้ ได้ดีมากอ่ะคือว่าพี่ปั่นก็จะ ก็ groove ไปกับเพลงนะครับผมแล้วเสียงพี่ปั่นเป็นเสียงที่
ครับ
เหมือนกับเสียงสามัญประจำบ้านนะฮะคือเราได้ยินกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็มาอยู่กับเพลงที่ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วแต่อยู่บน groove ที่ อยู่ในร่วมสมัยก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ ดีที่ดีครับผม
แต่อย่างที่น้องบอยพูดนะครับคือพอผมไปฟัง เพลงบีทแบบนี้เนี่ยผมก็นอกจากเพลงที่เขาให้เป็น demo มาแล้วนะครับ ผมก็ไปฟังเพลงที่ลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยว่าเขามียังไงเป็นยังไงอะไรบ้าง
อืม อืม
แล้วก็เราก็มา apply กับตัวเราเอง ตามธรรมชาติของเราเองนะฮะ
ใช่ใช่ โอ้พี่ปันเป็นศิลปินที่แบบรุ่นแบบ professional ขนาดนี้นะแต่ทำการบ้านเยอะ เป็นคนที่แบบว่าทำการบ้านเยอะมาก
เพราะเราไม่เคยร้องมาก่อนนะฮะ
ครับฮะ
ก็ต้องทำการบ้านเราฟังโอ้นานไหมไม่นานไม่นาน
ไม่นานไม่นานพี่ไม่นานพี่คือพี่ปั่นแกเป็นมนุษย์ทำการบ้านจริงๆนะฮะเคยทำงานกับแกมาหลายเพลงเนี่ยก็รู้สึกว่า มาถึงแล้วพี่ปั่น ปั่นโชะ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 เลยอ่ะครับผม
เรากลัวคนก็จะว่าว่าไม่ได้เรื่อง
ไม่จริงไงไม่จริงพี่
ไม่นะแต่ว่าไอ้ความกลัวความที่คิดว่าเอ๊ะมันจะดีไหมไม่หรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แต่ก็บอยก็ช่วยคุมว่ามันจะไปทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ได้ไปตามที่เขาต้องการนะสรุปแล้วครับผมว่ามันก็เป็นการดีนะเพราะว่า
อืม ใช่
จริงๆธุรกิจแต่ละธุรกิจอ่ะมันจะมีรูปแบบของตัวเองที่ว่าเขาจะทำเปิดตัวยังไงโฆษณาตัวเองยังไงแต่ซีคอนเขาก็เหมือนเป็นคนที่อยากจะส่งต่อคือเป้าหมายจริงๆเพลงนี้หรือเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยคืออยากจะส่งต่อให้รุ่นหลังๆของพวกที่ทำงานนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็น เชื่อว่าทั่วไปองค์กรใหญ่ๆหรือสถาบันต่างๆเนี่ย
อืม
เพลงเนี่ยมันมีส่วนเข้าไปอยู่ในชีวิตคนเหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้วก็ ทางซีคอนก็คงคิดอย่างนี้เหมือนกันนะว่าเพลงก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนที่ได้ทำงานในองค์กรเขาอะ
อืม อืม
แล้วก็เราก็เลย เรารู้สึกดีใจนะครับที่ก่อนอื่นที่เขาเลือกเรา หรือเขาเพราะเรารู้จักกันก็ไม่รู้นะ <laughs> จริงๆเพราะว่าอย่า
ไม่มันลงตัวพอดีพี่
งที่ทางบริษัทอย่างคุณนั่นอ่ะ เขารู้จักพี่ตั้งแต่สมัยเขาทำงานอยู่ JSL รุ่นแบบ30 กว่าปีอะไรอย่างเงี้ยตอนที่พี่เริ่มร้องเพลงมาชุดหนึ่งชุดสองอะไรอย่างเงี้ยคุ้นเคยกันแล้วเขาก็ อาจจะที่แน่นอนนะคือเขาก็รู้ว่าเรามีคุณสมบัติยังไงในการที่เราร้องเพลงแล้วทำได้ไหมอะไรอย่างนั้นนะเขาถึงชักชวนพี่
อืม อืม
ครับผม
ผมว่าข้อดีนะครับก็คือว่า การที่เราขายของแบบไม่ขายของ นะฮะ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ คือเอาคุณภาพเข้ามาสู้มากกว่าที่จะเอาอย่างอื่นนะครับผมก็ผมประทับใจตรงนี้ครับผม
ครับ
หาฟังได้ก็เร็วๆนี้อยู่บนทุก
ในเพจของพวกเขา
streaming platform เลยนะฮะทั่วโลกเลยนะฮะแต่ว่าจะในช่วงนี้ก็สามารถฟังได้ใน YouTube ของ หรือว่า Facebook Page ต่างๆของซีคอนครับผม
แล้วก็พี่คงใช้เพลงนี้เอาไปร้อง ตลอดเวลาใครจัดงาน
คือเจอพี่ปั่นที่ไหนก็เราจะได้ยินเพลงนี้ด้วย
อ่า เป็นเพลงที่ดีมากฮะถ้าเราพูดถึงแล้วเรามอง เอาไม่ต้องเกี่ยวกับพี่ร้องนะเนื้อเพลงนี่ดีมาก เนื้อเพลงก็เหมือนมันเป็นเรื่องราวของคนเราที่เราเติบโตมายังไง สิ่งที่ก็ต้องเจอก็คือประสบการณ์ต่างๆมันก็เราอยู่อาศัยยังไงมีประสบการณ์ยังไงแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆครับ
ก็ฝากด้วยนะครับผมจะคิดว่า ให้กำลังใจอธิษฐานพวกเรานะครับให้เราทำเสร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีใช่ไหมครับพี่
ครับ ใช่
<laughs>